น่ะ แต่ยามว่าสิเบิ่งบ่เบิ่ง เอาตัวใดก็ได้เพิ่นว่า
ซับเข้าเลย
เอาขึ้นเลย มันยากเด้
เดินไปเว้ากับไผ
เอาผ้าเต็นท์มาผิดครับผม กลับไปเปลี่ยนครับ
อยู่อีสานครับ อยู่อ้อมโลกครับ
โอ้ย
มันคือบ่ได้
ลงมันได้กันเลย ถึงมันได้กันเลยลูก
คือบ่ลงล็อกมัน เออ
เอาบ่ เอาพี่ว่าขึ้นไปก่อน เอาพี่หลายปากพี่ละ ให้ก็มีขากันเลย
ยกพร้อมกันเลย ยกพร้อมกันเลย โอ้ย เรียบร้อย มันบ่
โอ้ย แซ่บ
ได้ทั้งหมด
ว่าสินำไปอยู่บ้านเลย
รับมาใส่หมูใส่นี่ โอ้ย เป็นเวลาอีกมันเต้นลงหมดเลย
นี่บีบแตรด้วย บีบแตรด้วย
แซม แซม ตึงแห แซม ตึงแห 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 นี่ นี่ นี่
เฮือเขาก็มีได้ล่ะ
เฮือจอดอยู่
แต่ว่าไผสิลงตึกเท่านั้นแหละ ก็เฮืออยู่วัดนั่นแหละ เพิ่นเอาไว้ครับ ไว้แต่เกลือปลาเพิ่น
บ้านเฮาได้บ่
โอ้ ก็มีแต่บ้านเฮา
โอ้ แต่สิลงงมหอยบ่เจ้า
นี่เพิ่นอยากขี่เรือโชว์เบิ่งปลาเพิ่นเนาะ
เออ
ได้แล้ว
มันบ่อยู่
ไปเลยไปเลย
โอ้เร็วๆลูกพี่เร็ว
ไปยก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 
ยกขา ฟองอยู่ไหนมึงก็บอกฟอง แม่ตุงอ่ะ
ไปยกคุณนะ
โอ้ยดอกกลางมาดิ
ขาแม่ขา ขาอยู่ใส่ขานั่น
ยก
ยกเลย
ยกแม่ยกแม่
มัดเที่ยงก็ได้ตัว
เฮ้ยคนละขาคนละ
อันขาอยู่ใส่บัดดิ อันขาเฮียบัดดิ ว่าแล้วว่าขาเฮียบัด
ขาเฮียเนี่ยพอว่ะ เอาสู้ใส่กันมาเลย แบกขึ้นไป
โอ้ยบ่ถึงเว้ย
เออ
มาถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาประกาศลงมาวัด
ไป
ถอยขึ้นมา
ไปไปไป แต่กามเสมอตัว
ยกแม่ลูกพี่ยกแม่
ยกไปนี่เลย
เหี่ยวบ่
มึงเข้ามัดเข้าเดียวโต๊ะ
ที่ได้เขาพ่อเก้าสองพ่อ
ด้วย
ว่าช่างไรไปนี่บ่นี่แหละ ไวพวกเนาะ
กล้วยพ่อมเลย
เฮ็ดไวพวก
ไปกล้วยให้มึงอ่ะ กล้วย
โอ้ยลงไปเลย
เออเจเล่นนักนะ บ่เตรียมจ้าคนแบกกันได้ พวก
เอาพี่ว่าเอาพี่